กิ่งนวหรคุณ อาจารย์ไสว วัดราชนัดดาปี สองห้าศูนย์สี่ หรือเรียกกันอย่างว่ากิ่งรุ่นสี่อาจารย์ไสวนะครับ
ดูแล้วซื้อเป็น หกสิบ วิกับเอลำปาง สวัสดีครับ
จุดสังเกตแรกครับ ตรงเรียนหน้าอกนะครับ จะตอกเป็นลักษณะโค้ดตุ๊ตู่ซึ่งเป็นลักษณะโค้ดกลมๆ และตรงนี้ก็จะตอกโค้ดเป็นเบอร์เดียวกันนะครับนะ เป็นโค้ดตุ๊ตู่จุดแรกนะครับ แล้วเม็ดพระศกนะครับ ก็จะเป็นโค้ดตุ๊ตู่เหมือนกันครับ ตอกรอบเลยนะครับนะ พระทุกองค์นะครับจะมีลักษณะรอยแต่งขัดเห็นไหมแต่งเป็นลักษณะให้เหมือนเป็นจีวร พระกริ่งที่ถือดอกบัวก็จะแต่งเป็นลักษณะทรงแหลมๆแต่งนิ้วแต่งมือจะมีความคมมากตรงนี้นะครับ พระนะครับจะออกสีนวะกลับดำหรือนวะอมเขียว จะออกแบบเขียวๆขี้ม้าหน่อยเห็นไหม ผิวเขียวๆขี้ม้าครับตรงบัวนะครับ ตรงนี้ครับจะมีลักษณะรอยพรุนเนี่ยตามบัวเราเห็นเลยเห็นไหมเนื่องจากเป็นพระหล่อหล่อผิวเขาจะไม่ตึงอย่างนี้ครับก็มาทำการแต่งเพื่อให้ผิวเรียบเนียนเห็นไหมนี่คือผ่านการแต่งแล้วผิวถึงเรียบเนียน แต่จุดนี้คือจุดที่หล่อมาไม่โดนการแต่งก็จะเป็นลักษณะผิวพรุนๆอย่างนี้ ใต้ฐานนี่จะเป็นลักษณะรอยจาน เราจะเห็นลักษณะรอยตะไบเห็นไหมแล้วก็ทำการเจียให้เรียบไม่เห็นรอยตะไบใครมีสวยๆก็ยินดีรับเช่าหลักหมื่นนะครับ กิ่งอาจารย์ไสวทุกรุ่น